ก็ถือว่าเป็นระดับที่เหมาะสม ค่ะ แต่เวียดนามเนี่ยค่ะ
อืม
เวียดนามนี่มันมีการมีแรงขายใช่ไหมเพราะว่าเดิมเห็นตัว Index VN Index มันบวกไป30กว่า ตอนนี้มาดูอีกทีมันก็20กว่า มันมีแรงขายมันเป็นเพราะว่าข่าวฟุตซี่มันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วเหรอคะหรือว่ามันรอข่าวดีอะไรอยู่เวียดนามเนี่ยค่ะ
อืมครับผมก็จริงๆไอ้ตัวข่าว FTSE นะครับถ้าใครไม่ทราบก็คือเขาได้อัปเกรดเนาะจาก FTSE มาเป็น Secondary Emerging แล้วนะครับซึ่งจริงๆมันมี Secondary Emerging กับ Advanced Emerging นะครับซึ่งความต่างก็คือถ้าอยู่ Secondary มันได้เข้า Index น้อยกว่านะครับถ้าเป็น Advanced มันได้เข้า เกือบทุกอันเลยที่เป็น EM นะครับSecondary อยู่กับใครบ้างถ้าเอาดังๆก็อยู่กับอินเดียอินโดจีนนะครับ ของไทยนะถ้าไทยเราอยู่ Advanced Emerging ครับอยู่เหนือเวียดนาม
อ๋อ
ใน subset ย่อยนิดนึงนะครับเราได้อยู่ใน benchmark ที่เยอะกว่านะครับ ถามว่าทำไมตลาดไม่ได้สนใจเยอะก็เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าได้เข้านะครับเพราะว่ามันมีข่าวมาตลอดนะฮะก็เจอแรง sell on fact ไปบ้างเหมือนกันในช่วงนั้น นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่มันจะมีแผนจริงๆอ่ะ คือเขา จะมีผลจริงๆก็ปีหน้านู่นเลยฮะงั้น flow ยังไม่เข้านะครับ flow กว่าจะเข้าก็ปีหน้านะครับก็คือแค่รับข่าวไปเฉยๆแล้วก็
อ๋อ
รอปีหน้านะครับอ่ะส่วนที่ถูกขายหนักๆนะครับคือหน้านี้ฮะ เขามีการ
ค่ะ
รัฐบาลมีการสอบสวนบริษัทเอกชนในการออกหุ้นกู้นะครับปรากฏว่ามันเจอการละเมิดน่าจะ67บริษัทหรือ67ตัวบอนด์นะฮะก็ค่อนข้างเยอะมาก นะครับก็ทำให้ เกิดปัญหาก็คือมันมีการออกบอลแบบหลอกลวงมีผิดกฎมี fraud อะไรเยอะนะครับก็โดนขายพอโดนขายช่วงนี้เวียดนามเหมือนจีนเลยครับคือมีการใช้
ค่ะ
margin เยอะมากนะครับพอมันโดนขายก็
ค่ะ
จะเกิด margin call margin call ก็ force sell อะไรอย่างเงี้ยวนๆกันมาหุ้นก็เลยลงค่อนข้างเยอะ นะครับปีนี้ขึ้นมาเยอะคนก็เก็งกำไรเยอะมันก็เลยอาจจะเวลามันลงก็จะลงแบบน่าใจหายเหมือนที่เราเจอกันได้ประจำวันละ 5% อะไรแบบนี้ฮะแต่ว่า
อ๋อ รายย่อยเยอะใช่ไหม
ใช่ๆรายได้มาเทรดเยอะ
ประกอบด้วยรายย่อย อืม
นะครับแล้วจริงเศรษฐกิจเขาก็ไม่ใช่
ค่ะ เอ๊ะตลาดบอนด์มันลิงก์กับตลาดหุ้นขนาดนั้นเลยเหรอคะมันเป็นความเชื่อมั่นใช่ไหมเชื่อมโยงกัน
เพราะว่า ใช่ครับมันเป็นเพราะแบงก์ออกให้ <chuckles> แล้วเป็นแบงก์ในนั้นด้วยที่อยู่ใน
อ๋อเป็น listed company ที่ออกบอนด์แล้วมีปัญหาในเรื่องของการ
รายชื่อที่ว่ามี fraud ใช่
กฎเกณฑ์ของการออกบอนด์ที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยถูกเทขายตัวบริษัทจดทะเบียนเหล่านั้นก็ถูกเทขายไปด้วย
ใช่ ใช่ครับ
มิน่าหุ้นตกตอนที่ขึ้นนี่รีบขายเลยค่ะตอนที่เวียดนามขึ้นมา30กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกลูกค้าว่าขายไปก่อนเถอะ
ใช่ <chuckles>
เพราะว่ามัน
<chuckles>
Index มันก็มาไกลแล้วเนาะ
มาไกลครับมาไกล
ถ้าเทียบกับไทยอะนะคะใช่สุดท้ายมันก็มีข่าวร้ายมาจนได้นะตลาดเวียดนามเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ ข่าวร้ายมาเป็นระยะๆเลยนะ
เขาพยายามที่จะคือ FTSE จริงมันเล็กดัชนีมันเล็กเขาอยากจะเข้า MSCI ซึ่งกว่าจะเข้าเนี่ยก็คือต้องปราบอะไรพวกนี้ให้มันเกลี้ยงก่อนเขาจะตลาดมันพับ
อ๋อต้องปราบให้เรียบไปก่อนอืม
ใช่ครับ
แล้ว MSCI จะมาเมื่อไหร่คะ
น่าจะอีกสัก2-3ปีมากกว่าครับเพราะว่ายังติดกฎเกณฑ์
อุ๊ย
ข้างในหลายๆอย่างเรื่อง option เรื่อง FOL ที่ยังเปิดให้ต่างชาติถือได้ไม่เยอะมากซึ่งพยายามแก้กันอยู่
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับคือโดนบ่นกันเยอะว่าเหมือนต่างชาติเข้าไปถือหุ้นลำบากก็ค่อยๆผ่อน
ค่ะ
ค่อยๆผ่อนกฎมาเรื่อยๆก็คือถือได้เยอะขึ้น เรื่อยๆแหละเขาค่อนข้าง working หรือทำงานร่วมกับ MSCI ใกล้ชิดพอสมควรเขาอยากจะไปให้ได้เหมือนกันในแง่ของตัว MSCI Emerging อะครับ คิดว่าใช้เวลาอีกพอสมควรเหมือนกัน
อ๋อ ตอนนี้ ปีนี้อีก2ปีเนาะ ป
ใช่คีรับกว่าจะเข้า Watch List กว่าจะอะไรอีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคงอีกสัก2ปีกว่าจะได้เข้าจริงๆ
30 โอ้โฮนี่ยังพี่ยังคิดว่าจะเข้าแล้วเพราะว่าเห็น FTSE เข้าแต่พอมาเจอ FTSE บอกว่าเป็นsecondary อีก
อืมใช่ครับ
เออก็เลยดูแล้วมันไม่ค่อยเป็นข่าวบวกเท่าไรนะเหมือนจะเป็นข่าวดีแต่ก็ดูเป็นข่าวดีที่ยังดีไม่พอ <chuckles> ต้องเรียกว่าดียังไม่พอนะคะดังนั้น ถ้ามองภาพเวียดนามตอนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการลงทุนที่ ควรจะถือ position ไว้บ้างไหมติดไม้ติดมือหรือว่า
จริงๆถือ
รอไปก่อนให้มันปรับฐานแล้วค่อยไปซื้อหรือว่ายังไงคะถ้าในแง่ของ
คือ
คำแนะนำอะค่ะ
ครับก็จริงๆรอ Buy on Dip ก็ได้ครับมันเหมาะกับการถือยาวอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็ลงมาพอสมควรก็ ถ้าหา RMF ได้ก็น่าสนใจนะครับหรือถ้าถือยาวๆได้คือเราไม่ได้มี position เยอะก็ 5% 10% ของพอร์ตก็ติดไปก็ได้เหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ
ยังไงก็โตอยู่แล้วครับ
ค่ะ
long term อะถ้าถือยาวได้5ปี up อะครับ
ค่ะ
จังหวะย่อก็เหมือนได้ของถูก PE ตอนนี้ก็ไม่ได้แพงนะถูกกว่าหุ้นไทยด้วยแต่ว่าก็ ด้วยความที่เขา เป็นตลาดแบบเพิ่งจะได้รับการอัปเกรดแล้วเวลามันมีข่าวมันจะเหวี่ยงเยอะอยู่แล้วเป็นปกติ
อืม มันก็เป็นตลาดที่ยังประกอบด้วยนักลงทุนรายย่อยแล้วก็ยังเป็นตลาดที่ เรื่องของกฎเกณฑ์อะไรต่างๆก็ยังไม่สมบูรณ์อะนะคะเพราะฉะนั้น ความผันผวนจะค่อนข้างสูงนะคะ ก็นักลงทุนถ้าอยากจะมีติดไม้ติดมือติดพอร์ตไว้ก็ ใช้โหมดของความระมัดระวังในการเข้าไปลงทุนทยอยสะสมตอนที่มันมีการปรับฐานรุนแรง ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับตลาดนี้นะคะ ตลาดหุ้นเวียดนาม ก็เดี๋ยวอยากจะถามอีกแค่ อีกที่เดียวก็คือจีนเนี่ยค่ะคุณเต้ จีนเนี่ยมันขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ตัวพวกหังเส็ง Enterprise Index อะไรพวกนั้นนะคะ แล้วพวก A share น่าสนใจไหม แล้วก็ ตลาด ในที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง มุมมองการลงทุน แล้วก็ outlook ในภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจ ที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยมันสดใสไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขจีนก่อนนะฮะอันนี้ ให้ดูอันซ้ายสุดอันนี้เป็นตัว Social Financing คือการระดมสินเชื่อนะครับในกราฟเนี่ยดูเหมือนจะขึ้นใช่ไหมฮะ แต่ตัวเลขเพิ่งออกมาเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้ว ลงไปแล้วนะฮะแท่งขวาสุดนะครับลงมาเรียบร้อยก็ ระดมทุนไม่ค่อยได้นะครับอันนี้คือภาพที่มาหายหายปกติของสินเชื่อจีนนะครับสองอันขวานะครับคือยอดขายบ้านตรงกลางกับราคาบ้าน
อืม
ก็ขายบ้านเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งออกมาแย่ลงไปอีกนะครับราคาบ้านเพิ่งออกมาเมื่อเช้าแย่ลงอีกนะครับก็เป็นภาพที่อสังหายังไม่ฟื้นยอดสินเชื่อมาหายหายอยู่นะครับนี่คือตลาดในประเทศเขานะครับซึ่ง
อ๋อ
ถามว่าแล้ว มัน หุ้นมันขึ้นเพราะอะไรมันขึ้นบนความหวังนะครับว่า จีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตั้งเป้าไว้ 5% นะปรากฏว่าปีนี้สิ่งที่มันผิดคาดเยอะก็คือ
ค่ะ
พออเมริกาตีกับจีนเนี่ยกลายเป็นว่า คนก็มองกันว่าส่งออกจากจีนไปอเมริกาจะหายไปเยอะ แล้วส่งออกจะแย่จีนต้องกระตุ้นในประเทศให้โตปรากฏว่าจีนดันส่งออกไปที่อื่นได้เยอะกว่าที่หายจากอเมริกา ส่งออกก็เลยแบกอยู่
อ้าว
GDP มันก็เลยเหมือนจะได้5พอดีเลยปีนี้จีนก็เลยไม่กระตุ้นเลยในประเทศกระตุ้นน้อยมาก
อ๋อ อ๋อเหรอคะ เออ
ก็เลยเจอช่วงนี้เจอหุ้นจีนโดนขายออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปดูอันขวา ไอ้ตัว margin trade มันสูงสูงปีนะครับเส้นสีแดงๆขวาสุดในกราฟนะฮะ
ค่ะ
พอมันสูงปุ๊บพอมันลงปุ๊บมันก็เหมือนเวียดนามครับโดน margin call หุ้นจีนมันก็เลยร่วงได้พอสมควรเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ ส่วนตัว tech อ่ะจริงๆใช่ครับถ้าตลาด
รายย่อยเยอะเหมือนกันใช่ไหมคุณเต้ทั้ง H share กับ A share นี่รายย่อยเยอะหรือเปล่าคะ
A เยอะ A รายย่อยเยอะมากครับแต่ถ้า H สถาบันค่อนข้างเยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เป็นภาพที่ไม่มีมาตรการนะเขามีประชุมตัวนี้ด้วยฮะตัว
อืม
Fourth Plenum เหมือนประชุมวางแผน 5 ปีข้างหน้าก็พูดเป็นกรอบนโยบายมากกว่าว่าจะเดี๋ยวจะมากระตุ้นการบริโภคให้มี quality มากขึ้นจีนต้องพึ่งพาการบริโภคในประเทศมากขึ้นจีนจะเปลี่ยนไปเป็น high tech economy นะจะไป AI จะไปพวก cloud นะครับแต่ว่ามันจบแค่นี้มันไม่ได้มีนโยบายกระตุ้นปีนี้ออกมาตลาดก็เลยผิดหวังตอน Fourth Plenum ไปด้วย
อ๋อ
นะครับส่วน
ค่ะ
ตัว H share ของเขาเนี่ยเขาขึ้นบน Story AI ของเขาอยู่แล้ว อันนี้ก็ขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็คำถามที่โดนเหมือนกับที่อื่นก็คือเหมือนกับอเมริกาก็คือ ลงทุน AI ไปเยอะมากกำไรจาก AI มาจากไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยมี เป็นชิ้นเป็นอันหรอกเพราะว่า จีนเน้นทำโมเดล แล้วเน้นปล่อยฟรี อเมริกาก็ยังคิดตังค์นะครับยังมีคนใช้ยังมีคนเช่าคลาวด์แต่ว่าจีนทำเองเน้นปล่อยฟรีซะส่วนใหญ่ก็จะแข่งกันเยอะมากในโมเดล AI จีนก็พอกำไรมันยังไม่มาสักเท่าไหร่คนก็ขายตัวฮั่งเส็งเทคออกมาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับร่วงเยอะฮั่งเส็งเทคร่วงค่อนข้างเยอะจริงๆก็เป็นจังหวะซื้อนะครับเพราะว่า งบ หุ้น tech ที่เพิ่งออกมาอย่าง Tencent เมื่อเช้าก็ดีนะฮะก็คิดว่างบคง
ดีใช่ไหมคะ
ออกมา
อืม
ไปได้นะครับ ราคาลงมาเยอะแล้วมันฟีบลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่น่าจะเข้าไปเก็บมันต่ออาลีบาบา Tencent พวกนี้คิดว่าไปกันต่อเพราะว่ายังไงจีนกับอเมริกาต้องแข่งกันด้าน AI แน่ๆนะครับ ต้องไปกันให้
ค่ะ
ถึงที่สุดเงินต้องมายังไงก็ลงทุนกันต่อ
ค่ะ
แน่นอนนะครับ ก็เป็นจุดที่เทียบกันแล้ว PE AI ของจีนยังถูกกว่าอเมริกาก็น่าซื้อเหมือนกัน
น่าสนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้า AI ของจีนน่าสน Tech จีนน่าสนแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงความน่าสนใจเทียบกับ A share เนี่ย A share ยังน่าสนใจไหมเพราะว่ามัน ก็เน้นการเติบโต
A share
ในประเทศ
A share เราจะเฉยๆมากกว่าครับ เพราะว่า story การเติบโตจาก consumption มันซึมๆแล้วสินเชื่อไม่โต แล้วครับปลีกก็ทรงๆ
อ๋อ
อาจจะเป็น neutral มากกว่า คิดว่าปีนี้
อืม
ยังไม่ต้องซื้อ A รอปีหน้าดีกว่า รอเขาตั้งเป้าก่อน
อ๋อ
ว่าจะโตกี่เปอร์เซ็นต์
ปีนี้ก็เหลือ2 เดือนนะอย่าเพิ่งเข้าใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
ถ้าจะซื้อถ้าจะซื้อ
ใช่ๆจีนดีกว่าใช่ครับปีนี้เราคิดว่าจีนไม่ออกมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมและเพราะว่าเฉลี่ยแล้ว3ไตรมาสแรกมันออกมาเกิน5เกือบหมดเลย
เทคจีนใช่ไหมคะ
มันเฉลี่ยแล้วมันคงได้5เป๊ะจีนนิสัยจีนคือตั้งเป้าไว้5ทำไว้5เป๊ะเลย
อ๋อเข้าใจ
ไม่ทำเกินเพราะถ้าทำเกินเดี๋ยวปีหน้าทำยาก
อ๋อ พอแล้วจบ
ทำเป้ายาก
เออ เดี๋ยวสูงเกินไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ อ๋อสรุปว่าปีนี้ก็จะจบที่5นะ
ใช่ครับจบที่5
ตามนั้นเลยแล้วตัวเลขคนก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่าตัวเลขเมคหรือเปล่า ใช่ไหม
มียัดไส้เยอะครับ
สรุปอะ
ลงทุนอินไม่ถึงก็เดี๋ยวยัด
เออ
infra ไปเข้าไปตุ้ม
เออนั่นน่ะสิ
ก็ถึงแล้ว
สรุป5ก็5นักลงทุนบอก5ก็5แล้วก็ไม่มีมาตรการอะไรมาเสริมมาเติมอะไรเท่าไหร่แล้วนะคะก็ เน้นไปแข่งกับสหรัฐด้าน AI นั่นแหละก็ต่างคนต่างโตเนาะ แล้วก็เรื่องของการเจรจาอะไรต่างๆก็ดูเหมือนจะคลี่คลายกันไปได้แล้วใช่ไหมความขัดแย้งของสองประเทศนี้มันไม่มีอะไรจะคุกรุ่นอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะดู
ครับ เขา
ทรงแล้วเนี่ยค่ะ
เขาดีลกันปีหนึ่งครับพี่ลีก็อีกปีหนึ่งว่ากันใหม่
อ๋อ เขามาเป็นยกๆหรือเปล่า
ใช่ครับ
มาเป็นรอบๆ
จะไปหม ดน่าจะหมดพอดีกันเลือกตั้ง midterm election เลยฮะคงตีกันช่วงนั้นนิดนึง
อ๋อ รอบที่ผ่านมาก็ Rare Earth สวนหมัดกับชิปใช่ไหม
ใช่ครับ
สวนกันใช่ไหมคะ ตอนนี้ถ้าจะมองเรื่องอื่นนี่ยังนึกไม่ออกใช่ไหม
เรื่องอื่นจริงๆคิดว่าไม่ครับเพราะว่า อาวุธเด็ดของจีนคือ rare earth ต่อให้อีก3 ปี5 ปีเราก็คิดว่า อเมริกายังกระจาย supply chain rare earth ไม่ทันยัง build supply chain rare earth ไม่ทัน
ยากยากเห็นเขาบอก
ยังยาก
เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งอยู่
ใช่ครับยังดีกันอยู่เรื่อยๆจนกว่าทรัมป์ยังอยู่ผมว่าดีดีกันอยู่แต่ถ้าเปลี่ยนคนมาไม่รู้
ใช่ไหมคะ ใช่